เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ยังไงก็ต้องสวัสดี และก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายคนหลายท่าน ส่งเหรียญมาจำหน่าย ซื้อขายบ้าง ปฏิเสธกันไปบ้าง ก็อยากให้ มองเป็นเรื่องปกติเนาะเพราะว่าหลายๆเหรียญหลายๆธนบัตรที่ส่งมา เป็นธนบัตรที่เขาเรียกว่าชำรุดจากการใช้งานนะครับ ก็อยากจะบอกให้ ทำความเข้าใจ เนาะก็เลยปฏิเสธไป คลิปนี้ อี พี นี้นะครับครูโด่งใช้คำว่า ประกาศรับซื้อก็ได้ เดี๋ยวครูโด่งจะทิ้งข้อมูลติดต่อเอาไว้ให้ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังข้อมูลกันก่อน เหรียญที่ครูโด่งจะมาประกาศรับซื้อนะครับ เป็นเหรียญสองบาท ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ นี่ครับผมเหรียญสองบาทในหลวงรัชกาลที่เก้าโดยเฉพาะเหรียญสองบาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด เน้นย้ำนะครับ คลิปนี้ อี พี นี้เราจะมาพูดถึงเหรียญสองบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อย่างเดียว เหรียญสองบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับจำนวนการผลิตก็โอ้หลายล้านเหรียญพอสมควรเลย แล้วก็ถือว่าเป็นเหรียญตัวติด ลำดับต้นๆของเหรียญสองบาทนะครับ นี่ครับผม ปัจจุบันที่เล่นกันนะครับ ถ้าเป็นเหรียญ ที่ครูโด่งเห็นนะครับ ที่ผ่านการใช้เนี่ย เขาก็รับซื้อกันก็เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ห้าบาท แต่ แต่นะครับต้องขายกันหลัก ร้อยเหรียญ ถ้า สองเหรียญสามเหรียญห้าเหรียญสิบเหรียญน่ะนึกภาพนะครับ ห้า บาทสิบเหรียญก็ห้าสิบบาท ค่าส่งก็ ตีไปสี่สิบบาท มันไม่คุ้มกับค่าส่งนะครับ ที่เขาซื้อขายกัน อ่ะอันนี้คือราคาที่อยู่ในกลุ่มนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเหรียญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ครูโด่งประกาศรับซื้อนะครับ ครูโด่งก็รับซื้ออยู่นะครับ ครูโด่งเคยทำคลิปมาแล้วก็มีเพื่อนๆพี่น้องหลายคนว่ามีด้วย แต่ว่ายังหาที่ขายไม่ได้ เหรียญที่ครูโด่งมาประกาศนะครับ ก็คือเหรียญ สองบาท ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่เป็นสีเงิน เน้นย้ำนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่เป็นสีเงิน ปี ห้าเจ็ด เนี่ย ร้านใหญ่ๆประกาศรับซื้อจากเมื่อก่อนหมื่นหนึ่งมั้งตอนนี้เหลือ สามพัน นะครับ ที่ครูโด่งเห็นนะครับ เพราะว่ามีการค้นพบค้นเจอกันแล้ว ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ใครมีสีเงิน ทักทายครูโด่งมาได้นะครับ เน้นย้ำนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่เป็นสีเงิน สีทองเนี่ยครูโด่งยังไม่ได้รับนะครับ ครูโด่งมีเป็นร้อยเหรียญนะตอนเนี้ย ปัจจุบันนะครับ มีเป็นร้อยเหรียญนะ ทั้งเป็นเหรียญแต่ส่วนใหญ่เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งาน แต่ว่าครูโด่งก็เก็บเอาไว้ไม่ให้โดนความชื้น ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สีเงิน ใครมีติดต่อมาได้นะครับ เน้นย้ำนะครับ สีเงิน จริงๆมีวิธีการตรวจสอบเยอะแยะมากมายเลยสำหรับเหรียญสีเงินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็อ่ะใครมีเหรียญสองบาทเก็บเอาไว้เยอะๆ แล้วเปิดดูด้านหลังถ้าเป็นสีเงินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทักทายพูดคุยกับครูโด่งมานะครับ คลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีขอบคุณครับอ้อช่วงนี้หนาวบ้างฝนตกบ้าง ดูแลสุขภาพนะครับ โดยรักและปรารถนาดีจากครูโด่ง สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.